มาพี่น้อง อันนี้อายิโนโมโตะจากวัตถุดิบธรรมชาติ ใส่หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็พริกป่นเนาะ โรยลงไป โรยลงไปพี่น้อง เสิร์ฟหลายเผ็ดหลายครับ คันบ่อยากเผ็ดกะพอ ข้าวคั่วโรยลงไป น้ำตาล เสิร์ฟลงไป แล้วก็สุดท้ายที่ขาดบ่ได้เลยกะ นี่พี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกตวง ปลาแดกตวงพี่น้อง ปลาแดกตวง นี่ เอียงก่อน เอียงก่อน อย่าเหี่ยได้ อย่าเหี่ยได้ คน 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 ซิมเบิ่งบัดนี้ กลืนลึดพี่น้อง โอ้ย แซ่บ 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 แซ่บ